เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับ อยากมี
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอน เล่นกีตาร์แบบเก่ากันบ้างนะครับวันนี้จะมาสอนเพลงความรักนักบินอวกาศนะครับ
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาท
เพลงนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับคอร์ดก็จะเป็นคอร์ด G A แล้วก็เป็น F sharp minor นะครับแล้วก็เป็น B minor นะครับซึ่งมันก็จะมีคอร์ดทาบค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็เลยทำให้มันง่ายๆนะครับโดยการเอาคาโป้นะครับทาบไว้ที่ช่องที่2นะครับแล้วก็ชุดคอร์ดนะครับก็จะเป็น F major 7 G E minor 7 แล้วก็ A minor 7 จะมีอยู่แค่4คอร์ดเท่านั้นนะครับก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งเพลงเลยแต่คราวนี้เนี่ยผม ไม่ทราบนะครับว่าเขาใช้วิธีการดีดยังไงก็เลยคิดมาเองว่าน่าจะใช้วิธีการเป็น picking ดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ฝึก picking กันบ้างนะครับ ก็จะเล่นแบบนี้นะครับ เบสนะครับนิ้วโป้งนะครับจะเล่นเป็นเบสนะครับอยู่ที่654นะครับ654นะครับ ส่วน3นิ้วล่างนะครับก็จะวางอยู่อย่างนี้นะครับ นิ้วชี้อยู่สาย3นิ้วกลางอยู่สาย2แล้วก็นิ้วนางอยู่สาย1นะครับก็จะดีดเป็น คอร์ด F major 7 นะครับก็จะดีดเบสก่อนนะครับจะอยู่ที่ตัวนี้ นะครับเบส3 2 3 1 3 2 3จะช้านะครับเบส3 2 3 1 3 2 3ต่อไป G เบสนะครับ เบสเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะครับมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเบสเบส3 2 3 1 3 2 3ต่อไป E minor 7 นะครับเบสก็เปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกันนะครับเป็นสายเปล่า แต่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3ต่อไป A minor 7 นะครับเบสก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสายเปล่าเส้นที่5นะครับ ก็จะเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3มีแค่นี้นะครับ4คอร์ดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองเล่นแบบช้าๆก่อนแล้วกันนะครับ นะครับฝึกแบบช้าๆเลยนะครับเบส3 2 3 1 3 2 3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 นะครับก็เล่นจากช้าๆก่อนนะครับให้เปลี่ยนคอร์ดให้คล่องก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเล่นคล่องแล้วนะครับเดี๋ยวไปเล่นเพลงความรักนักบินอวกาศพร้อมๆกันเลยนะครับ
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง ยังไม่สู้เธอเลยที่รักใหญ่ พิศวงตัวเธอมากนักเลย อยากให้เธอ สบตากัน เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาท เจ้า ไม่ลา หรือว่า ไม่รักกัน เจ้า เคยฝัน จะเป็นดังใจ พี่ ไม่รู้ต้องอู้ จะได้ เป็นบ่าว ตัวอู้เกินไป เดือนบนฟ้าเหนือกว่าสิ่งใด ฝ่ายเกินฝันจะไหน เพ้อไกลคราใด ตัวเจ้า เจ้าคะนึงหาพี่น้องพี่รอ รอ รอ รอเจ้า แทบท้อ เธอเป็นเดือนฉันจะเป็นดาวจะกอดเธอเมื่อยามเหน็บหนาวจะยอมเป็นแม้แต่นางข้าวคอยและเธอแม้ไม่ใช่เขาไม่ว่าตัวเธอจะยืนหนที่ใด ไม่ว่าตัวเธอจะมีเขาทั้งใจ เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาท